สบายดีสบายดีหมดทุกคนเด้อ วันนี้พบกับนุชอีกแล้วทุกคน มื้อนี้ก็สิพามาเลาะตลาดอีกคือเก่าเด้อทุกคนคลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานเด้อ เพราะว่าคลิปนุชถ่ายไว้หลายหลายเนาะอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ ต่างๆของตลาดชนบทในบ้านนุชเนาะว่าเป็นแนวใด มีอิหยังขายแด่ แล้วก็ชาวบ้าน เขาเจ้านิยมกินอิหยังแด่แบบนี้นะตลาดเป็นแนวใดเนาะ จั่งใดก็ ไปรับชมนำกันเด้อทุกคน ตลาดนี้เขาเจ้าสิมีทุกวันพฤหัสเด้อทุกคนมีแค่ตอนเช้าเท่านั้น เจ็ดโมงปลายแปดโมงปลายก็คือเก็บหมดแล้วชาวบ้านก็สิเมือ
นี่หน่อไม้กระแส
ไปไร่ไปสวนกันหมดแล้วตอนที่นุชมาถ่ายนี่คือหกโมงเช้าเด้อทุกคนเลย
เออหน่อไม้บง เออ
มีช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าฝนเนาะหน่อไม้ก็สิหลาย มีผักมีหน่อไม้ส่วนหลายเนาะมีมักแตงไห้ มักโม มักสาลีอย่างแบบนี้ผักต่างๆเนาะทุกอย่างที่เขาเจ้าเอามาขายนี่คือเป็นออร์แกนิกหมดเลยเด้อทุกคนแบบ
เออเออเอออย่างกล้วย
ปลอดสารพิษหั้นนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งบ่ได้ใส่อัน
กล้วย กล้วยอันนั้นกล้วยอย่างนะ
สารอิหยังต่างๆเนาะมักลำไยก็คือมักลำไย
กล้วยไข่ค่ะนะ
สดๆธรรมชาติเลยที่เขาเจ้าเอามาขายเนาะ
กล้วยเออไปเบิ่งทางนอกตัวมัน อืม อืมหน้านี่หน้ามาลำไย ซื้อยัง ได้เทา <laughs> มาอยู่บ้านโดนเจอคนรู้จักหลายเลยทุกคน ลำไยมีแต่ลำไยเนาะหน้านี้ ใส่กล้วยอะ ยังไม่ชื่อยังนะฮะกะมา สี่สิบพัน
พันเอาแม่มือได้ยังได้ดีไม่ได้
มีแต่ลำไย ผักยังนั่นนี่นะ เอาผักอันนี้
ผักกระเจ๊
ผักมาเถอะเลยนะ
มัดสอง
เอาซองมา คนอันนี้คือหายากนะเอามัดหนึ่งเด้อ เห็นของ
ใจ
ซื้อผักสะแงะเออ
สองพัน
มัดสองพัน เอาไปใส่แกงหน่อไม้
โอ้ยบ่มีเงินถอนจะได้
บ่มีบ่ เฮาก็บ่มีเลย
โอ้ยสองพันมันมี
โอ้น้านี้น้ามาหน้ามักลำไย หน้ามักลำไย
ทางนู้นคนกำลังมายุ่งมายะอยู่ตอนนี้
สองมันทอน ไปทุกคนเมื่อไอ้สอน <laughs> ได้ ลิงเทากับอันนั้นเออกล้วยกล้วยกล้วยเอาไปซื้อกล้วย
ไก่กินกับข้าวเนี่ย
เออน้ำมันต้มกับมี
ไก่ เอาพอไก่เนี่ยเอาไปต้มเลย
เกินบ่ซื้อรักของพ่อต้ม
ฮะ
<laughs> รักของพ่อต้มก็พอ
อ๋อ
เออ ค่ะ นั่นเขาเจ้าขายของ
อ่า
ของของของเออ
หาของใส่ป่า
ตัวนี้คืองามเนาะ เออ จักร้อยเท่าไหร่อะตัวนี้งามกว่าตัวนั้น
ถามเขาว่า
จ้ะ
มันใหญ่เลย
<laughs> บ่ได้ น้อยเท่าไหร่นะ
เลยสาวเหรอวะ
สาวอืมห่างกันห้าพันเนาะ
สาวมันใหญ่เลยสัก
เออง่ายแล้วก็ดูแข็งแรงกว่า นี่ เออแต่มันก็มืดแล้วเด้อไปทางคุณต่อไป
ไอ้มันพูด
เออ
เอามาง่ายบ่
บอ ป้าพักอันนั้น บ่ได้มาโดนโดนทุกคนตั้งแต่มานะอืมอันนี้ก็พักสะแงง กล้องเท่าได้นะ
สองพัน
เออพักสะแงงนาพักสะแงงนาธรรมชาติ เอ้าเจ้าบ่บ่มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่พักสะแงงทุกคนอันนี้พักอหย่างมาจากพักก้านจอง เออ ก้านจอง <laughs> ผักยังนะ
กันจอม
ดิเอา เอาไปเฮ็ดหยังกินนะ
เอามาโลกิน
โหลจับแจ้วบ่
โลกับเจโลกับตำใช้ขปุ้น
เออ เออมัดเท่าไหร่นะ
สองมันห้า
เอาเออเอาเอาสองอัน
สองมัดเอาเอาไหม รับไปเลย
เอาสองอัน
สองมัดมา
เออ
ไปกินอันนั้นข้าเจ้าไปให้ขอบคุณ
ดิ
น้ำปลาแดก
กินกับข้าวปุ้นอะ ลวกจำแจ่วดิบ่เคยกินเลย
ขอบคุณน้ำปลาแดกเคยกินบ่
ฮะ บ่เคยบ่เคย
แรกนี่จะเฮ็ด
ขายอะไรก็
ไปเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำปลาแดกแซ่บเลย
ฮะเอาไปจำแจ่วยันว่าอีพ่ออยาก
เอาถึงดอกบ่มันฮะ
มันมีแบบแบบแบบใดนะ แบบมันอันนั้นก็แม่นบ่
แม่นการมันดอกมัน
การมันดอกมันกินอันอันใดแซ่บ
เออ
การมันแซ่บเด้
เอาทางการทางดอกเนาะ ไปลองเบิ่ง
ดอกมันจะขมไหมบ่แม่
คำว่าหวานธรรมดอกมันไปที่หวานหวานเลย
ขมบ่คือว่าสีขมๆแล้วนี่นะ
บ่มันเท่าไหร่
เด้
สองมันห้า สองมันห้า เอาอันการมันบ่
เออ อันอย่างละอันก็
จากนั้นเนาะ
เออ ซ้ำกันบ่
อืม
เออ
ทำกัน เอาแซ่บเขานะ
เออ
สองพันห้าพันบอก
หวานหวาน
เออ มีอยู่มีอยู่ไอ้ซัน เอาไป เออ
เอสมา
ขอบใจเออ
โอ้ โอ้ พลุงพลังมาก ผักก้านจองบ่เคยกินเลยนะ
ก็เย็น โอ้มากทางดำ
นี่หยัง เออเออ
มักเป็น โอ้
มากินเคยกินบ่
ช่วยเลย
ตอนยังน้อย
เคยกินตอนยังน้อยพวก
กินจนกกมันหักนะ
มันมีหนามพวกมันอ่ะ
เออ
ของอะไร ห้าพันห้าไปซื้อมาก่อนครับผมเนี่ย
เห็นมาเป็น
คนใช้งาม
หวานอยู่แล้ววะ ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวครับ ซิมแล้ว
เป็น
เลิกเอาบ่
ตัวนี้ก็ห้าบ่
เออหาจำเอารถ
อันนี้ก็ห้า
กินมาเม็ดอันนี้
เออ มากิน <laughs> มัดซะเลยนะ
เอามัดละพัน
เออ
มัดจะอง
ขายเล่แล้วบ่
เออ
เออใช่เลยที่มือ
โอ้
เอาบ่เอามาต้มยำบ่เจ้า
เป็นชิเมื่อเลยขายเล่แล้ววันนี้
เอาบ่
ต้มยำกับหยัง
จักแล้ว <laughs> ขวดสิงไข่ มัดละพันกีบทุกคน
ขายเล่แล้วเป็นอย่างเมื่อ
อืม อืมนายค่ะยัง
ฉันยังบอกเลย
ขายไปเลย
เฮ็ดเฮ็ดบดนะแม่นบอกยาสูบโอ้ย
อยู่ใส่เห็ดบดยาสูบ <laughs>
ยาสูบโอ้ยเฮ็ดบด
เลือกกล้องเดียวของเจ้าบ่
เออ
อืมมาอยู่บ้านโดนฮุกจักคนหลายแล้วเด้อ กล้องเท่าเลยนั่นไหน
จะได้บ่
บ่เอาสูบเออ
แต่จะ ป้าใช้ปัญหาไผ่
ไผ่
ไผ่
เฮานี่เอาฮู้จักเอา
บ่
<laughs> เลยนูเลย
นั่นน่ะลงแล้ว
อืม
โอ้ลง
ขายไปละสามอันในของเจ้านะ
เออ
ผักอีตู้เด้อเออ
เอามาพริกใส่ได้
ซื้อละซื้อเมื่อกี้นี่เนี่ย ซื้อแล้ว
อันนี้เป็นโคนนะ
ผักอีตู้
บ่แม่น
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 โคนนะบ่เห็น
อายอาย
คืออย่างเธอได
เออ
เซลบันนี้นะ
ซื้อผัก
เป็นอายบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นผัวแม่
เท้าซื้อไปแล้วเจ้านะ
ก็มาค่าย
มารีบน้ำเพิ่
เอา
ขายไปเลย
นไปซื้อ
ค่าก็ได้ ลาม
มารีบน้ำเพิ่น
นกข้านเสีย
บ่ค่าก็บ่เบิดนี่นะ เอาหมดนึงกินได้ กูจะลงมาได้เลยหนูบัดนี้ต้องหดลูกหดหลาน
อ่ะ อ่าซื้อนกข่านำทุกคน
อ่าอ่อนนะ
เคยกินบ่
เคย
นกข่าได้
โอ้
เอายอดอ่อนมันมานึ่งเอามาลวกไว้แกงเนาะ
ลูอร่อย
เออ
ลวก
ไปละเออ
กับคนกับแก้วแซ่บ
มัด มัดละห้าพัน
ขาอ่อน
ซื้อน้ำป้าไอ้ป้าทุกคนเท่าเลย
สิบพันระยะบุญเยอะปากแล้ว
อ่ะ บ่มีนะ ป้าทุกคน พลุงพลางแล้วได้บัดนี้ มีแตะพักได้
เอาทีนี้มาช่วย
ไปไปไป โอ้ได้บักหลายแล้วเด้ สี่สิบพันกีบสี่หมื่น สี่หมื่น
มาทางลือโม่ทางลือ เอาใหม่มึงลูก
อืมข้าวปุ้นน้ำหวาน
เอาโลหนึ่งขปุนโลหนึ่งสิบสองพันเอาสองวีป่ะลูกเอาตื่นทอดแล้วเราถุงนั่นล่ะ
เออ สั่ง
นำ
หวานอย่างนี้คือเขียวๆอ๋อซื้อยัง
เอาอย่างลูกน้ำหวานมาเบิ่งเอาไหม
น้ำหวานข้าวปุ้น
เอาเล่เข้ามาเล่เข้ามาเด้อใกล้สิเบิร์ดละได้บาทนี่ค่ะ
ขายเล่บ่วะนี่
เล่ได้
โอ้
เล่ได้บาทนี่ค่ะ
โอเคน้ำมง
อยากเล่
โอเล่
น้ำหวาน
ขายเล่แล้วบาด
บ่ได้ป้าสิให้คนสิตกมาใส่แน่ สิบสองพัน
ข้าวปุ้นน้ำหวาน นี่เพื่อนไป
เด้แล้วลูกค้าขายเองในบาทนี่ค่ะเออขายเองหรอกค่ะ
นำเนี่ย เอานำพ่อ
<laughs> ซอยแม่เนี่ย
อันนี้ทางในทุกคนขายเสื้อผ้า ก็อันนี้อยู่แนวกิน ทรงเสื้อ อุ้ยบอกเลยว่าตั้งแต่มาโน้ตยังไม่ได้ซื้อทรงซื้อเสื้อเลยทุกคน <laughs> ยังไม่เคยซื้อทรงซื้อเสื้อเลย อันนี้ขายยังยา สมุนไพร โซนกู
วันนี้น้องนุชงามขนาดนี้ ต้องสิ้นพร้อม
นุ่งสิ้นในรอบหลายปี
สาวประจำบ้าน
<laughs> เออ อยู่ลาวเขาให้นุ่งสิ้นได้เออ ผัก หมากอย่างก็
เอาไปสามพัน
อืมอืม ผลกระเทียม
โอ้โหตัวหนึ่งนาว
อืม
เปิดต้มยำบ่
เอาไปใส่ตำหุ่ง
เปิดตำโม่เนาะ
เออ
เอามาเล่นเนาะ กระเทียม
อันนี้ ปลา จักตัวเท่าใด ซื้อไปให้หลานเนาะ เออเสื้อทุกคน <coughs> ยามวันหลานอยากได้ ก็มีแต่โซนทางไหนก็ขายเกิบ อันนี้เคฟอยู่ไทย เขาจะขายข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นบ่ เออ
เต็มเลย
นั่นแหละ ขายแนวกินอันนี้ก็ได้ เจ้าซื้ออีหยัง
ขายอาหารทะเล
เออ
ลาบเลยเนี่ย
อืม มีองุ่นนำ ปิ้งไก่ น้ำหวาน ขายแนวอยู่แนวกิน เด้
เออหลายโซนขนาดเนาะตลาด
อืมกว้างอยู่เด้ เลาะมาทางนี้ก็สิเป็นทางออกทุกคน
แขวงสะหวันนะเขต
เด้นี่ขายเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ
คลื่นมวดคลื่น
สิวายแล้วได้นี่สวยละ ไม่ได้กล้วยซ้ำ เด้ อืมขายมักแตงเอาหน่อไม้ ชิ้นหมู ตลาดนี้ก็สิเป็นตลาดแบบในเขตทางเลขสิบทุกคนหลายๆหมู่บ้านมารวมกันตั้งแต่บ้าน ตอนตาดบ้านนาคำจุดสุ่มโพนงามพวกแหละที่นุชเคยไปกับไอ้นายทุกคน มารวมกันขายอยู่หม่องนี้ แล้วก็ทางใต้ก็สิมีทางบ้านโพนเดือบ้านโพนทันตูมอย่างพวกนี้นะ สิมาขายแถวนี้ถ้ายาม ถ้าชาวบ้านก็สิขายแบบอันนั้นเนาะอาหารแบบตามฤดูกาลนะผักหญ้า ต่างๆที่เขาจะปลูกเองค่ะนะ มักลำไยพริก ผักมักอึมักแตงอย่างแบบนี้นะ อาหารตามฤดูกาลค่ะนะ เป็นอะไรไอ้สอน
อ๋อสุดยอดเลยตลาดบ้านเจ้าเนี่ย
ตลาดบ้านน้อง
คึกคืนม่วนซื่นหลายอาหารการกิน
เนาะ คนหลายเนาะ
อาหารธรรมชาติก็หลาย
เด้
เด็กมือในวันนี้น้องนุชไปซื้ออาหาร เอาเมื่อไว้ให้กินอยู่เพื่อนเนาะ
นี่มักเวนมักเวนแล้วก็เทาเลยทีเด็ดเลยทุกคนคือเทา นี่ เอาไปลาบ
เทางามขนาดเนาะเทาเนาะ
อืม ว่าได้กินโอ้เป็นสาวปีแล้วเด้
งามเลย
เออ
วันนี้สิบพันกีบเนี่ย
หอม เออสิบพันเท่ากับเท่าไหร่นะ ยี่สิบบาทเออสามบาทเนาะ
สามบาทเออสามบาท
แต่ผักอันนี้ก็บ่เคยกินคือกัน
ผักการจองอ่ะ
เออเอาไปนึ่งเนี่ยว่าพ่อกิน
เออผักการจอง
มักกิน นี่เด้กินเด้อเจ้า
กินเลยบ่
<laughs> เออเรากินบ้างดู รสชาติที่เป็นอะไร
เอา
อันน้อยดีปะนะมันก็ฟาดแหละ
แล้วยิบเอาไปกินส้ม
เอาไปตำนะ
ตำก็ได้คือกัน
เออ
แซ่บ
มักเวน
เที่ยว
เด้ มักซุกแล้วมันสิออกหวานๆไอ้มักซุกกันเลยได้สอน
โอ้มันเน่า
เออ
อันนี้มักซุกเนาะรสชาติหวาน
อ่ะ เออ เบิ่งเนื้อมัน
เนี่ยในมันนะ
อืม
บอก แกนมันบ่ต้องกิน
อยู่ไทยมีบ่ บ่มีดอกมั้งมีมีอาจสิฮ้องบ่คือกันเนาะ
นี่เหมือน
อืม ตลาดเริ่มสิวายแล้วทุกคนไทยนุชก็สิพากันเมือแล้วแหละเจ็ดโมงคือเจ็ดโมงแปดโมงตลาดก็สิวายแล้ว ก็คือสิบ่มีแล้วเออมาแต่เช้ามาตั้งแต่
ต้องมาแต่เช้าตลาดนี่ สวยบ่ได้
เขาเจ้ามานะมาขายของนะตีสี่ตีห้าพูดได้ทุกคนมาขายของตีสามตีสี่เนาะเพราะว่าตลาดนัดมีทุกมื้อวันพฤหัสตอนแรงวันพุธเขาเจ้าก็สิขายตั้งอยู่แต่ว่าชาวบ้านนั้นสิมาขายตอนเช้าส่วนหลายเนาะ
ที่หนึ่งมีเท่านึงวะ
แม่น
มีตอนเช้าวันพฤหัสเนาะ
อืมวันตอนเช้าพฤหัสตอนแรงก็มีแต่ว่าเขาเจ้าขาย แนวอยู่แนวกินชาวบ้านสิยังไม่ได้มาขายนะ
ขายเสื้อผ้า
เออเสื้อผ้าแนวอยู่แนวกินเล็กน้อยปิ้งกงปิ้งไก่
เขานอนที่เลยบ่
นอนนี้อันนี้นะเออ ลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะพาไอสอนมาเที่ยวตลาดไม่ได้มาโดนกันจักจักไอสอนพามาเที่ยวหรือว่านุชพามาเที่ยวเนาะ <laughs> เนาะ
มาเที่ยวน้องกันมาเที่ยวน้องกันเนาะ
เพราะว่าไม่ได้มาคือกันคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อทุกคนสบายดี